ของฟรี อู้กูได้ฟรีออกมา
ลงมาจากชั้นสองมายิงกูหน่อยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่
มันมาแม่แล้วกูดันให้เขาถูก
โอ้ย เฮ้ยเอียงวะเนี่ย อู้ไอ้วอด อยู่ ทำให้เลย แลนทั่วหาคุณเออา คือได้มีสุด
กูมีกุญแจข้างแสงผู้ใดมาหับกูเดี๋ยวกูพาไป
เออไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวกลัวสปอร์ตก่อน ไปเลยดำไปเลย
โอ้ยปานหน่อยดิ
ส้นตีนเอ้ย
อืมเพราะท่านในเมืองแผนที่อ่ะ เฮ้ยยิงยิง ยิง เดี๋ยวนี้ โทษที่ไม่ได้เบิ่งแผนที่ไว้
เองปัญหาพ่อ กูปนไปเบิดแล้วแหละ
ไปกูหากูเขามาหากระสุนอยู่ สปอร์ตกูหาย เฮ้ยสปอร์ตกูไปแล้ว เฮ้ยปากกากับM4ไหนดีกว่ากันวะ
ว่ามันก็
ปากกาไปก่อนเลย M4 ดิ ช่างแม่งกาย ไม่เกี่ยงว่าแต่เรื่องราคาเลย เห็นคนกูเห็นคนอยู่เทิงราคา อุ๊ยเอียดอก
เออ
โอ้ ของแต่งเหี้ย
เกมนี้ม่วน
แต่
ขอบคุณนะ
ยิ่งหัวกู
บนหลังคายังอยู่บ่วะเนี่ย
หายไปแล้ว
เออ ปืนกูแฮงบ่ค่อยมีอยู่หายไปเดี๋ยวบ่ฮู้เหมือนกันนี่ โอ้
แม่งยิ่งหัวกูแตก
ของก็คือ
มันถึงลงมาใหม่ๆต่างหากจากบัตรทอง
เอาไป เฮ้ยยึดหมดเครื่องอันนี้พอดีเจ๋ง ปืนยังให้กูบางวะเนี่ยบ่มีเสียงเลย ปืนกล้องแล้วกัน
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ด้วยไปด้วย
โอ้ย
ที่ยกกูด้วย
สัตว์เลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเห็นแวบๆนี่แหละนะ โดนยิง เอาแม่งกูบ่ได้คิวเลยปะ
กูจะ
ไอ้ไอ้ไอ้ ปาดตาย อู้ กระสุนกูหยอด เฮ้ยชิปอัปเกรด สวย สกากูใจนี่สักที กระสุนเพียบ
ไอ้พวกฉันจอกไว้
โอ้โห
บอกเลยไปเฮ็ดหยังอยู่ทางนั้นนะ
เอ๊ะ เอเชีย ของแต่งบ่ได้ใส่อยู่ในกระเป๋ากูเต็มเลย กระสุนลูกซองเยอะเกินไปเปล่าวะเนี่ย ทิ้งสัก10 อันแล้วกัน เอายามาแทน ยากูเยอะโอ้โห กูเก็บของเยอะขนาดนี้เหรอวะ ยาโคตรหลาย กูเหี้ย
เอาประกอบขาไปไฟเนี่ย
เออ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้มัน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย สัตว์
เดี๋ยวก็ดีๆน้อง
เย้ช่วยกูด้วยโอ้โหของกูจ่ายได้หลายแล้ว ไหนว่า
คุณนะ
ปั้นยาก่อนนะเออ เต็มแล้วมันอยู่ไหนวะ เอาหาย
ตายแล้ว
เอาตายแล้ววะ ใครยิ่งวะ
ไอ้ขอกระสุน นี่
เฮ้ย สี่เลยไหมซ่องนี้ ซ่องนี้ยังเล่นกันโอเคเนาะ
บ่
โอเคโอเคโอเค ของแต่ง อะไรเนี่ยกระเป๋าเสริมกูเก็บมาอย่างเยอะแยะ โอเคของกูฟูแล้ว เอา เชี่ยเชี่ยเชี่ย เกือบตายนะกู
ขอบคุณนะ
เออหมอก เอ้ยหมอกเฉียบบีบี ขอแลนลงดีกว่า อ้าว หายแล้ว เหลือสองคน ที่ร้านค้าแถวนี้มั้ย
พบศัตรูแล้ว
เป็นมีเฉย เป็นทีกูสนใจแล้วกูขอขึ้นเขาอะไรก็ตอนนี้ ถ้าชุบมาตอนวงแถวๆวงสุดท้ายนี่มันจะ โอเคบ่วะ
ระวังหลัง
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
ตาย
ไอ้โง่มาถึงแค่ ที่ปากพิเศษ
ไอ้เหี้ยคนนี้นี่นี่
Double kill.
ปามที่สอง แบตก็สิหมดเว้ย
เฮ้ยเหมือนเห็นแวบๆ นั่นนั่นนั่น มีหล่อสักหน่อย ยี่
ชื่อวิ่งเท่าไหร่ 3,200คูณสองเลย คูณสอง คูณสองเมตรเขียนไว้ตัวไม่ล่าสุด
เก้าอี โอ้เพื่อนหลังเต็มเลย หลัง
สัตว์เลยแหละครับผม
นิ่ง
อ่า